กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ไปรู้คุณประโยชน์ของหน่อไม้ฝรั่งต้นเล็กกันมาแล้วนะคะ หลายๆท่านก็คงจะอยากนำไปเอาไปประกอบอาหารทานกัน แต่ว่าเอ๊ะคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะว่าสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกนอกจากผัดกับกุ้งแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้น้องโกมุกของเราค่ะ จะสวมวิญญาณเป็นพ่อครัวหัวป่า พาคุณผู้ชมไปทำอาหารจากหน่อไม้ฝรั่งกันค่ะ มีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ
พบกับโกมุในช่วงพ่อครัวหัวป่าครับ เมนูแรกที่โกมุจะนำมาเสนอคือ หน่อไม้ฝรั่งพันเบคอนครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือ 1. หน่อไม้ฝรั่งให้เลือกต้นเล็กเพื่อจะได้ย่างง่ายครับ 2. เบคอนครับ เลือกตามที่ชอบได้เลยครับ วิธีปรุงก็ให้นำหน่อไม้ฝรั่งมาล้างให้สะอาด จากนั้นนำเบคอนมาพันพักไว้ ตั้งเตาย่าง เมื่อเตาร้อนก็นำหน่อไม้ฝรั่งที่พันด้วยเบคอนแล้วมาย่างให้สุก เพียงแค่นี้ก็จะได้เมนูอร่อยลิ้น ที่กลมกล่อมและมีรสชาติและกลิ่นหอมจากหน่อไม้ฝรั่งและเบคอนทำไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ต่อมาเป็นเมนูฝรั่งราดซอสครับ วิธีทำก็ทำง่ายๆคือ ต้มในน้ำเดือดในหม้อขนาดกลาง จากนั้นเอาหน่อไม้ฝรั่งที่ล้างสะอาดแล้ว ไปลวกประมาณ2 นาที ไม่ต้องลวกนานนะครับ เพราะจะทำให้ความกรอบของหน่อไม้ฝรั่งหมดไป เสร็จแล้วตักใส่จานพักไว้ จากนั้นให้เอาน้ำมันพืชใส่ในกระทะ ตั้งไฟให้ร้อน เอากระเทียมไปเจียวให้หอม เอากระเทียมไปเจียวให้หอม เสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาล น้ำมันหอยเยอะๆ แป้งข้าวโพดนิดนึง เต้าเจี้ยวเล็กน้อย ผัดให้เข้มข้น ชิมรสชาติให้ได้อย่างที่ใจชอบ จากนั้นก็นำมาราดบนหน่อไม้ฝรั่งและยกเสิร์ฟได้ทันทีครับ
โอ้โห น่าทานมากๆเลยนะคะ เมนูของน้องโกมูเนี่ย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมยังไม่จุใจนะคะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลากหลายเมนูค่ะ ที่หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยยังสามารถไปประกอบอาหารได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งชุบแป้งทอดนะคะ ซึ่งจะคุณผู้ชมจะเลือกทานกับน้ำพริก หรือว่าน้ำจิ้มบ๊วยก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งค่ะยังมีกุ้งเสียบหน่อไม้ฝรั่ง โอ้โหพูดมาแล้วน้ำลายสอเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ที่มีกลิ่นหอมของน้ำมันงานิดๆน้ำมันเผาหน่อยๆโอ้โห
ค่ะ
หรือว่าคุณผู้ชมนะคะที่ชอบนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะแนะนำเลยว่าสลัดหน่อไม้ฝรั่งก็อร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะหรือว่าจะง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือการนำหน่อไม้ฝรั่งไปลวกในน้ำร้อนค่ะแค่2นาทีเท่านั้นแล้วนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวค่ะโอ้โหพูดมาแล้วเป็นยังไงคะ
น้ำลายไหล
เมนูอาหารหลากหลายจากหน่อไม้ฝรั่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเมนูไทยๆเนี่ยแค่ผัดน้ำมันหอยหรือว่าผัดกุ้งก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะซึ่งเรียกได้ว่าหลายครัวเรือนก็นิยมไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะ
ค่ะ อือหือ
แต่หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยทำเป็นอาหารฝรั่งก็ได้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นซุปหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ
นะคะนำไปปิ้งหรือย่างแบบบาร์บีคิวนี่ก็อร่อยไม่แพ้กัน
เดี๋ยวซุปหน่อไม้ฝรั่งนี่อย่าไปเหมือนกับเอาไปตำๆลวก
ซุปหน่อไม้บ้านเราไม่ได้นะซุปนี่ก็คือซุปหน่อไม้ฝรั่งเป็นซุปน้ำใสที่ทำแบบสูตรฝรั่งนั่นเองนะซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะหรือว่าผสมกับผักแบบหลากหลายชนิดนำไปผัดรวมกันนี่ก็อร่อยอย่าบอกใครเลย
ๆค่ะ ค่ะ หรือว่าอย่างที่เห็นที่ทานกับสเต็กนะคะที่วางมาข้างๆโอ้โหกับมันฝรั่งใช่แล้ว
ผักเคียงใช่ไหม เข้ากันเข้ากันนะคะพูดมาแล้วก็หิวแล้วนะแต่ว่ากว่าที่จะมาทำประกอบอาหารเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการที่จะเลือกซื้อหน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมคะว่าเราจะเลือกแบบไหนยังไงแล้วซื้อมาแล้วทำไม่หมดจะเก็บรักษายังไงล่ะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะในการเลือกซื้อหน่อไม้ฝรั่งก็ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่เลือกต้นที่มีความแน่นกรอบสีเขียวสดส่วนปลายแห้งและไม่บานออกค่ะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมีทั้งลำต้นอวบใหญ่แล้วก็ลำต้นเล็กๆนะคะเวลาเลือกซื้อควรจะเลือกไซส์ขนาดเดียวกันเพราะว่าเวลาเรามาปรุงอาหารเนี่ยจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ และถ้าหากหน่อไม้ฝรั่งที่มีกลิ่นหรือต้นเหี่ยวก็ไม่ควรซื้อนะคะส่วนโคนที่เป็นเสี้ยนๆยาวเกิน 15% ของความยาวทั้งหมดก็แสดงว่าแก่เกินไปค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่อนข้างบอบบางช้ำง่ายและแห้งง่ายนะคะเมื่อซื้อมาแล้วควรทำอาหารรับประทานทันทีจะดีที่สุดค่ะอย่าเก็บไว้นานนะคะอีกอย่างในตอนเลือกซื้อนะคะให้ลองบีบทั้งกำเบาๆนะคะถ้ามีเสียงดังเอี๊ยดเอี๊ยดแสดงว่ายังสดอยู่นั่นเองค่ะคุณอาจจะคิดว่าต้นผอมๆจะอ่อนกว่านะคะแต่ที่จริงแล้วนะส่วนใหญ่แล้วต้นที่อวบๆมักจะมีความหวานความกรอบกว่าต้นเล็กๆค่ะถ้าหากซื้อมาแล้วไม่ได้ทำอาหารทันทีก็ให้เก็บโดยการตัดส่วนโคนออกประมาณ1นิ้วแล้วห่อด้วยกระดาษพรมน้ำให้ชุ่มใส่ในถุงพลาสติกอีกชั้นนะคะจะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานประมาณ3วันค่ะหรือว่าจะตัดโคนออกแล้วเอาไปแช่น้ำโดยจับวางตั้งขึ้นแล้วครอบด้วยถุงพลาสติกเพื่อเก็บความชื้นก็จะทำให้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าแอสพารากัสหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเรียกว่าต้นเล็กแต่ว่าคับแน่นไปด้วยคุณประโยชน์เลยทีเดียว
ค่ะ
ต้องแนะนำเลยคุณผู้ชมที่ไม่ชอบทานผักนะหันมาทานเจ้าหน่อไม้ฝรั่งนี้ก็ได้
อืม
รสชาติอร่อยนะคะหอมแล้วก็ที่สำคัญมีคุณประโยชน์มากมายต่อร่างกาย แต่ว่าขอเตือนสักนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เป็นโรคเกาต์หรือว่าโรคไตอยู่ห้ามโดยเด็ดขาดนะคะห้ามรับประทานเจ้าหน่อไม้ฝรั่งนี้เลยเพราะว่าคนที่เป็นโรคเกาต์ก็จะทำให้ปวดตามข้อมากขึ้นนะ
ค่ะ ถูกต้อง อือหือแล้วก็นะคะมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะช่วงตอบคำถามประจำสัปดาห์นั่นเองเพื่อลุ้นรับนาฬิกาน่ารักน่ารักของโกมุเรือนนี้ไปนะคะ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปชมนะคะคำถามในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราไปชมรายชื่อผู้โชคดีของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนดีกว่านะคะที่เราได้ถามคุณผู้ชมไปว่าคุณประโยชน์ของเจ้าใบเตยมีอะไรกันบ้างนะคะคำตอบมีมากมายหลากหลายค่ะคุณผู้ชมส่งกันมามากมายเลยทีเดียวรายชื่อผู้โชคดีจะเป็นใครไปชมกันค่ะ
อ่า ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะก็ได้รับนาฬิกาโกมูน่ารักไปครอบครองเลยค่ะเอาล่ะคำถามในสัปดาห์นี้นะคะมีอยู่ว่าหน่อไม้ฝรั่งสามารถนำไปประกอบอาหารอะไรได้บ้าง
ค่ะ โอ้โหเยอะเลยสิคะงานนี้นอกจาก2เมนูที่โกมุนำมาฝากแล้วเท่าที่จะพูดไปก็โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็
อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมชอบทานอะไร
ตอบมาเพียงแค่1เมนูเท่านั้นนะคะก็ได้รับไปเลยนาฬิกาโกมูน่ารักน่ารักไปครอบครองเลยค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะพิมพ์คำตอบของคุณนะคะส่ง SMS มาที่ 0847893356 นะคะท่านไหนตอบถูกเป็นท่านแรกนะคะก็ได้รับไปเลยค่ะนาฬิกาโกมุค่ะ
ทางรายการค่ะก็ต้องขอขอบคุณห้างทองเยาวราชและเยาวราชแลนด์นะคะที่สนับสนุนของรางวัลน่ารักน่ารักค่ะมาให้คุณผู้ชมที่ตอบคำถามถูกแต่ละสัปดาห์กันนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังของเราได้นะคะผ่านทาง stl-online.com นั่นเองค่ะหรือว่าจะติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของโกมูและครอบครัวได้นะคะผ่านทาง Facebook Fanpage โกมู Family นั่นเองค่ะ
อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยกันด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
น่ารักมากๆเลยค่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนแล้วก็น้องโกมูต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะในสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หิว
ไปทำหน่อไม้ฝรั่งกัน